ดร.ชลิรัตน์ จิตตสุโภ ประธานโครงการกับผมนายบัณฑิตจิตตสุโภ ผู้ประสานงานโครงการและผู้เข้ารับการอบรมขอขอบคุณประธานโครงการเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้จัดการฝึกอบรมการสร้างอาชีพจากขยะอินทรีย์โดยการเลี้ยงไส้เดือนในวันนี้ การฝึกอบรมหลักสูตรการสร้างอาชีพจากขยะอินทรีย์โดยการเลี้ยงไส้เดือนนี้ได้จัดขึ้น ตามแผนปฏิบัติงาน โดยแบ่ง การฝึกอบรมออกเป็น2รุ่น รุ่นที่1วันที่ 8 สิงหาคม 2563 จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 50 ท่าน รุ่นที่2จัดในวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ผู้เข้า รับการอบรมจำนวน 50 ท่าน เป้าหมายของผู้เข้าอบรมได้แก่ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการ จากตำบลไผ่วงและตำบลยางช้าย การฝึกอบรมครั้งนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการ ผู้เข้าอบรม ได้รับความรู้ความเข้าใจ มีทักษะ สามารถเลี้ยงไส้เดือนตามหลักสูตรที่อบรมมาในครั้งนี้ พร้อมที่จะดำเนินการพัฒนาให้เกิดกลุ่มอาชีพ ในหมู่บ้านตลอดจนพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนระดับหมู่บ้าน และระดับตำบลต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานโครงการ ได้ทำพิธีมอบวุฒิบัตร แก่ผู้เข้าอบรมและกล่าวปิด การฝึกอบรมหลักสูตร การสร้างอาชีพจากขยะอินทรีย์โดยการเลี้ยงไส้เดือนด้วยครับ
เรียนผู้ประสานงานโครงการผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ดิฉันก็ในนามของประธานโครงการนะคะก็ขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านที่ได้มาร่วมฝึกประสบการณ์กันในวันนี้ได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะคะไปสร้างอาชีพให้ตนเองครอบครัวแล้วก็ชุมชนของเรานะคะ คือปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าปัญหาของสิ่งแวดล้อมขยะต่างๆเนี่ยนะคะหรือ มลพิษทางการใช้สารเคมีนะคะก็จะเพิ่มขึ้นนะคะแล้ว คนที่ไปทำงานในท้องที่ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาสู่ชุมชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างอาชีพตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะฝึกได้นะคะเรียนรู้เพื่อที่จะ นำไปต่อยอดก็คือสร้างเป็นอาชีพของเรา รวมเป็นกลุ่มนะคะรวมเป็นกลุ่มของตำบลไผ่วงเราเนี่ยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เป็นของกลุ่มของเราเองนะคะเราก็สร้างอาชีพในชุมชนแล้วก็ใช้ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะเอาไปใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวเราเนี่ยนะคะแล้วก็ลงสู่การทำไร่ทำนาอะไรของเราต่อไปนะคะค่ะดิฉันขอปิดการประชุมค่ะ
ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการมอบนะครับ ใบ เกียรติบัตรนะครับที่ ผู้เข้าอบรมนะครับในวันนี้นะครับก็ทั้งหมดก็50ท่านด้วยกันนะครับ ครับ ท่านแรก ครับท่านแรกขอเรียนเชิญนะครับนางสาวกันนิกาพึ่งแก้ว ท่านที่สองนางสาวฝันตาวงเสงี่ยม ท่านที่สามนางจำเนียนช้างวง ท่านที่สี่นางชะลอขำเพียร ท่านที่ห้านายชูชีพจรเนน ออกไปเลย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 ดิ ออกไปเลยดิ ท่านที่หก นางนิชานันสิงห์ทอง นาง ดารณีบุญถนอม นางดาวรุ่ง แก้วฉายา นางดาวเรืองทองมูล นายเติมปิ่นทับทิม นางสาวนุจนาถเสมอใจ นายปริญญาเมฆพยัพ นางปานจิตพงช้างอยู่ นางปาริชาติ งามละไม นางพัชรวรรณพันธุรัตน์ นายพเยาแพรพงศรี นางพรทิพย์ขำเพียร นางพินทิพย์สุวรรณรัน นางสาวพุ่มเรียงพันธุรัตน์ นายมาโนช เพชรรัตน์ นางยมขำ หวานฉ่ำ นางลาตีงามสะอาด นายรุ่งทิพย์ ยอดขำ นางรุ่งทิวาเอี่ยมยิ้ม นางละไมงามละไม้ นางลำพึงลาบใหญ่ นางวันเพ็ญรุ่งโรจน์ นางสาววาสนาสมสลวย นางสนิทชัยสวัสดิ์ นางสาวสมบัติ พ่วง มะลิ นายสมบูรณ์ม่วงงาม นางกิมเลี้ยงนางสมปองกิมเลี้ยง นางสาวสมปองชาวอบถม นายสมศักดิ์พุทธรักษา นางสายใจพายบัว นางสายหยุดสุขเจริญ นางสาลี่ ทองเหลือง นางสาวสาวิตรีศรีพงสุด นางสำเนาเจือเจิม นางสำลาพุทธศรี ไปแล้ว นาง สุนียอดขำ นางสุนันท์ ศรีดาแก้ว นางแสงเดือน พันธุรัตน์ นางอัชราภาเพชรคุ้ม นายอำนวยปั้นยง นายอำนาจ พึ่งแก้ว นางสาวอัมพรพันธ์วุฒินาม นายอุบลสภาพัก และ นางอุสาจรเนน